สบายดีพี่น้องสบายดีน้องอุ่น
สบายดี
<laughs> อ่า
ตอนนี้เวลา บ่ายสองพอดี จากหนามันดำอยู่เลยแห่งหนามันจนหมัก แม่เอ้ย มันจะเข้ามานี่บ่
ไปเอกไปเอก
เรียบร้อยบ่ ฮะ เรียบร้อยบ่นี่นะ เรียบร้อย
เออ
ไปเจ้าภาพว่ารถ
เปิดเพลงเสียงยัง
โทนี่เปิดเพลงบอก
ปิดได้อยู่เทิงน้อย
ปิดแม่ยุกิ
เออ มาตัวให้กินข้าวอีกแม่
ว้าน้ำมันเนี่ยนี่เนี่ยน้ำมันเผือดมัน
ไม่ได้ลูกแปด
จักกันห้อนมันด่าเด้อ
เหงาแดดบ่ ไปยังแดดกระสุไปค้นคลองลงจากรถปะ สันป่าลูกเมื่อค่ำนั่นนี่นะ
เอามายังปวดเสียออกหน้าออกไปหน้าอยู่ ไทยน่ะ
เออ
มาพี่แฮปปี้
แฮปปี้คือหน้าบูดแค่ลูกลา
เออมันเมื่อยเลย
มันเมื่อยมันยาวแดด
เออ
เอออย่าให้อ่ะ จ้า
ไอ้ยังเปิดกินยังนะนะ เปิดยังนะ
ไก่แม่ไก่กับเขา
แนบกล้องลูกลา
น้ำกล้องนี่นะ
แล้ว ถือว่าซูเปอร์เหยียบร้อยแล้วรถไถนาแล้วก็
สู่ชีวิตอะไรเว้ย
ดินไงงอกมา
เออสังเกตอันค้ากางเกงพอของลูกเปกว่าที่ดิน
กูซักลืมบานามงลืมมาเบิร์ด ไม่ต้องจดจำ
ใช่แล้ว
จำเลย
ล้างสมองอย่างนี้ นั่งนี่ฝนมาตกอันนี้ก็ได้ โอ้ลงลูกนะ ไปคน มาเดินเสียมนะคือมาหายแล้ว
น่าจับให้
อาจะมอง
ก่อนสิ่งใดเดี๋ยวเดี๋ยวมอบนี่ก่อน เงินที่ว่าพี่ไอเอ็มเนี่ยมันบอก
อืมพี่เอ็ม พี่เอ็ม
พี่ผมบริสุทธิ์ด้วยมอนนะเพราะว่าจะสิมาไหวไม่ใส่จะใส่ใส่
มันเต็ม
ผมมาในเมืองผมก็เลย รีบมาเลยก็เลยเอามอนหนาวเข้ามาจากหน่วยก็แม่ สาม
สามหน่วย
ก็มามอนมามูเสือผาแล้วเพราะว่าเสือผาซุปเปอร์อึดยา
ข้าวโพดข้าวโพดสามร้อยก็ห้าไข่แล้วบ่แม่นติ
หาขายเรียบร้อยไปแล้ว
เออ
ร้อยเด็กคุณแม่หักให้บ้าน
แต่หากบ่เอาต้มให้เขากินเด้อพี่
หกนี่นี่หกแสนปลายอุ่น
รถมันเต็ม
เขาพอดีเลยเอามาใส่สู้มาซื้อน้ำมันมาปาด มาปาด
คนมากก็จะคนสิบเอ็ดคน
ผ่านไหม
หลับเอาจับเอา ไว้ชื่อน้ำเมือกมันมาปากใหม่
สิ่งแรก บันไดมา
เลือดแอบจาน
แม่น
มันอันตรายเกินไป
เอาคนไปไหว้ใช้ค่ะนี่
สิ่งแรกเด้อเห็ดกระเซ้านะจูไผสิขึ้นก็ดึงกันไผสิลงก็ก่อนลงดึงขึ้นดึงลงสิ
ตะยาน
เซ้านั่นเออแม่เห็ดกระเซ้าเอาแบบดึงเสือกนี่
อ่า
คุณอาจสิขึ้นก็ย่อ
แม่ไก่จ้อเข่าแม่
เอาเสือกไปฟาดให้เพิ่งนะ
ดึงทั้งลุ่มไปแล้วเห็นลูกกิ้งเอาดึงทั้งลุ่ม
อืมดึงลูกกิ่งเอาบอกเอาไว้ไว้เงินนะฟ้าคนทองลง
ให้พอมันเก็บเงินน่ะกันนะให้เก็บก็เก็บ
เอาอีหยังอ่ะนะเออโฟมนี่แหละกล้องอันนี้แหละ
แล้วก็จะไปย่องขึ้นรถ
เบาๆเด้อข้าวสารน่ะเด้อค่ะ
ไทยหน้าสู่ชีวิต คน
สูดีรอ
ถึงลิ้นที่อยู่ยังมาได้
มันจะพาหอกไปหน้าอีก
มันฝากไปจากข้าวหรือไทยนะ เต็มร้านโหลดออกได้
ก่อนเรือกันให้ทีมงานซอยยืนคล้องขึ้นเทิงให้นำอืมเออเออเออขาวบ่นี่นะ
ข้าวสารสูข้าวสารจะเอาขึ้นได้ไหนสู
เด็ก
ว่อนกระสอบดีๆด้วยค่ะนะกระสอบ
มันสิขาด
ใช้มาวานนี่เลยพอนคือ
บอแม่ให้รถไถอยู่ว่างฮะแหละถูกต้องแล้ว
กระปอนขึ้นทางนั้นก็ได้
มานี่กะทิโยกขึ้นหายเลยนี่นะมันนักกะทิเอาขึ้นซอยเลยเนี่ยครับ
เออเออ
ถอยออก
ให้เขาเอาขุนซอยให้ทีมงานเอาขุนซอยก่อน
ถอยถอยออกหน่อยหนึงหันท้ายนะอยู่ออกได้
มันเหี่ยยา
ใครจะดมน้ำลงมาทำไมถอยรถมาก่อน
สองคันโหลดข้าวโพดน่ะก็เอาไว้ข้างล่างดิตัวนั้นกับข้าวหอมแดงนะ
นี่เขาซาไล่สองบนในรถ
เออ
แล้วพอแล้วรถก็จะบุขึ้นนู่นมันนักไป
อืมเอาหอมแดงลงลงไว้อยู่ที่ตะลุมมีไง
เขาลังสิเลือกว่าเอาสู้ว่าลูกแปดไม่ได้วะ
เสียงเครื่องบินมาแล้วติเสียงเฮลิคอปเตอร์มาแล้วเราตึ๊ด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 มาแล้ว
ได้หนึ่งแต่สามปีที่แล้ว
ถอยละถอย
แป้งใหม่เด้อแป้งใหม่เด้อหัวพักนะออกมาเลย
ยังครับเงินเจ้า
หัวผัก
ว่าพักวะเนี่ยว่าพัก
หัวพักแล้วคุณต้องหอยไปเพิ่มเด้อระวัง
พ่อพ่อพ่อ
ลูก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 นะ
คุณแล้วคุณไปไหวอยู่เพิ่มบนหัวพักนะ ไอ้ไปตั้งไว้กู
ก็พักก็ท่านแห่งอยู่ดิ
เออ
หอยไว้ถือ
ให้เขา
นั่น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 
โอ้ยคัดเลยไว้ดิ หาแนวคัด ตีดไว้เด้ ยังแต่
ผมมันมันขึ้นหัวกันได้มันบริยานในตู้นี่นะ
นั่ง
มันคือบึ้มเลย
หยุ่มกันเลย
เออ
โอ้เดียวบันไดนี่เด้
กินข้าวแล้วบ่
ยัง
ฮะ ยังไม่ได้กินข้าว
เออได้แม่ยายตำมังหุงให้กิน
จักน้อยรอจักน้อย
หน้าสู่ทีมงานเฮาโอ้ย
อีเอ้ยซอยแล้วนะเอ้ยเราให้กระแค้นบ่นะอยู่
เจ้าขึ้นเทิงนะ เจ้าขึ้นเทิงเดี๋ยวคอย
ระวังเด้อไอ้โหลดท้ายมันมันนั่นถอยยุ่นอีน้อยๆน่ะนะ
เอาหมดแล้วน้อยออกไป
อันหาแนวมาข้ามตีโทษไว้นะ
เอาเทิงรถจ้ะ
เอาไปต่าง
เอา
หาแนวมาห้องตีโทษก่อน เออหาไม่
ทีมค่ายแต่ทีมงานพลังหลายพี่น้องเอ้ย ซอยขยกกระสอบ
รวมพลังสามัคคีลีทีมงานเฮา
เอ้ย
แม่
รางวัลต้องมาแล้วนี่ทีมงานเท่านี้
ของสุดในเขาเด้อ
เออ อีไอ้กระโพดนะไว้ตะลุมอีไอ้
แม่ แม่มาแดดห้อนๆออกมาตากแดดห้องไม่ได้ห่อนแหละ บ่แม่นฝนตกบ่นี่ มาตกพลังกระเทยมุมบ้ามมุมบ้ามสู่
น้ำอีแม่
อ้วนมึงอย่าเลยเด้ออ้วน แม่ยู่ซอยมันนะแม่
มันจะมีแล้วจับเอาแม่
ยู่ทั้งนา
ข้างกระโพดก็ไว้ข้างลุมกระโพดไว้ข้าวต้มกินก่อน ข้าวสารเหียนะตัวนี้นะ
อ่าตัวเยื่อยกระเป๋าดาวพี่น้องมึงดู
พลัง พลังกระเทย เอื้อยกับน้องเขา
จอยกัน ยู คือบอยกทักคนจอยกัน
ปาโถประมาณหาสิบโลหกสิบโลบ่บ่หันนะสู
สิบโลบ่ได้ล่ะ
อืม
ตอนนี้ทำสองมือเด้อ
เนี่ยนะ เออคองอ่ะพวกแป้งนัว
จับดีๆ
จับคอตาย จับคอเมียซะเนาะ
คนละขา คนละ
พ่อเมียช้อนผมเอง
พี่แม่พี่ข้าวสารพี่
โอ้ พลังกระเทย
ฮะ ยัง
อีกสอบหนึ่งได้
แม่ เก่งแล้ว
อืม
อีกสอบหนึ่งไง
เออ โอ้
มาลาซูนแล้วมาพุทขาหัวขา
อีกสอบหนึ่งเด้า
ปาถูกกระสานจะเป็นจักกระสอบ
ได้ว่าเขาคุณ
เชื่อแม่
มึงก็ซอยอ้วนสามคนแล้วมันจะได้ขึ้นไว
โอ้ลูกแปดสู้จื้อไว้เด้อมือนี่นะ
ได้ปะ
เออ
เขียนมาเดี๋ยวนะสู
เออ โอ้
สู
ลากไป
ลูกแปด
อุ้ยน้ำน้ำน้ำ
ลูกแปดก็เขียนไว้ในมือนี้วันที่สิบห้าเดือนสองสิบห้าพฤษภา
อะ อันนี้ไง มึงสิบเอ็ดแล้ว
เวลาบ่ายสองโมง
ต่อ
พาลูกมาคนของกระสอบขาวแหวกเพื่อน
พี่น้องคนของจนเมื่อย
คนข่าวสารนั่นที่เจ้า
สองพันสองหก
มาฮอดมาถึงแล้วก็ยังคนซอยจนสำเร็จ
คนเขาขึ้นหายแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย
จะแม่นซ่า
ป้าขึ้นเบิ่งบอกคุณนะ
บ่ อยากได้
ว่าขึ้นบันได เป็นอีกมือหนึ่งที
เอาไว้สามีเด้อพี่น้องเด้อพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะ
ครอบครัวลูกเป็ด
มีความสุขและมีได้อยู่นะกิน
มีความสุขเออได้อยู่ได้กินเต็มเพื่อนอะไรอ่ะ
เออ ซื้อผ้าต่างมาโป๊กไว้เด้อ
แล้วเนี่ยกันนะ
เข่านั่น